ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทั้งหลายครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วสำหรับ iนายchannel
Okay.
สำหรับมื้อนี้เฮากับบรรยากาศดีมากเลย ทีมงานครับมื้อนี้ ทีมงานเดิมคือเรา ได้มองมาอยู่มื้อนี้ มองได้มองปลาซิว ยางแพงครับมอง อะไรก็
ไปหายมองกันไป
เห็นแล้ว เบิ่งบรรยากาศ ฟ้ามืดครึ้มเลย เดี๋ยวอีกจักหน่อยเราลงไป ไล่ปลาก่อนนะครับ ไปไล่วันมื้อนี้ว่าสิมาเอาปลาซิว กับหอยไปผัดกัน โอ้ลมแรง โอ้ฝนตกอ่ะฟัง ฝนตกล่ะ บรรยากาศรอบๆกำลังดี ลงน้ำกันครับวันนี้มาหาปลา <laughs> ไปซื้อด่างมา ไปด่างครับมื้อนี้ด่างปลาซิว ซื้อด่างมายาวมัน25 เมตรนี่แหละ มันบ่กว้างบ่ลึกปานใดครับอยู่หนอง งมหอยไหม ฟังพูดนะมันสิไหล หอยนะ ไหนเบิ่งเนี่ยอะไรวะ ยังบ่ปานใดครับ ก็สิมี หอยปัง หอยเชอรี่หรือหอยปัง หอยปังนะครับยังสิ อันนี้ก็สิหอย กาบ หอยมันตายหลายครับอันนี้หอยจูบ
ไอ้หอย
พัดแสบขนาดเลยครับเป็นหอย
หอยจูบครับมันเป็นลอยอยู่บนจมดินเลยมันจมดินตาย
ก็เพิ่งลงมาครับเดี๋ยว รอบัตร ตอนจบแล้วไปใจร้ายปานไหนเอา ไป คนก็กำลังมาครับ เขาบ่ย่านนะคน เขามีกล้องเทปอยู่ ก็พอได้อยู่บ่หลายปานใด ก็พอได้กิน ทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยตัวพร้อมตัวเป็นตัวตายก็ มีเบิดซุแนว
ให้บอกได้ต้น ไปหาต้น เจยเดี๋ยว พี่เจต้องเป็นไฟต้องเป็นพี่เจยได้
อันนี้ก็จะเป็น เรียกหอยเล็บหมา
ไปเปีย
มีหอยเล็บหมาหอยจูบหอยกาบ
เปียถ้ากลับของกูเพื่อนต้องการเราพัด
หอยเชอรี่แล้วก็
ทางไปหามดอก
หอยปัง หอยปังหรือหอยโคงหอยโคง
ไอ้พวก คิดมั้งกูพาไปซีรี
บ่ดอกมันยาก
บ่อยากกูเลยกู
จะมีสองแบบ
มันยากกูนี่แล้ว
อยู่ไทยดัก
จะมีสองแบบ
มันสิยากกูไร
บอกให้ไปสอบไปสอบไปสอบเลย
เอาเท่ๆ เบิ่งครับได้หลายปานใด
แปะมือหนึ่งกูพาไปนั่งเล่นน้องคนนี้บ่
สามใบอะสามใบขึ้นไปว่า
น้องเลย เอาเต็มคู่นี่ก็พอแล้ว ว้าว อะไรอย่างโอ้ยซุ่มขี้ยาครับ
ไอ้เบิ่ง
เบิ่งกับของแท้ครับตอนนี้
ไปครับจ้า
เกียงไหนก็บ่ได้ใส่
เอ้ย
มันเกาะไหนพี่งัด
ก็รักเลย เบิ่งครับมันกำลังดูดเลือดอยู่
ออกแล้วจ้า
ครับก็สวัสดีครับ
โอ้ บอกมาถ่ายผมเว้ย
เอาเหรอ
สิโจกำลังโจกหา
แล้วครับมื้อนี้เด็กมันคู่หนึง ตักสายบัวแล้วก็ ยอดผักเกษตรไปครับ ที่เป็นหอยก็จะมีเป็นหอยปัง หอยกาบนะครับหอยกาบหน่อยก็หอยจูบ หอยจูบบ้านเฮานี่แหละครับ มานี่โตบ่ใหญ่ปานใดครับแต่อ้วนแต่อ้วน
โอ้นี่ได้หอยเชอรี่นี่เห็นไหม
หอยปัง
เออนั่นล่ะ
หอยเชอรี่นี่หอยปังนี่
มีหอยปังเจริญ โอเคครับสำหรับ
เดี๋ยวไปจางมันหลายตอน
ทริปนี้ครับทริปหาปลาหาหอยหา ผักนี่ก็ คงสิ
สร้างเก็บมาเลยแก
เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวสิไป
หลังจากเก็บแล้ว
แช่ไว้นะครับไปแช่ไว้มื้ออื่นจังสิได้ผัดได้กินกัน ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม ให้นาย Channel นะครับ สำหรับวันนี้ก็ทีมงานก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ